สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวสามหมอเจ้าครับมื้อนี้
มาบรรยากาศครับ ชื่นชมน้ำสันอ่างครับ
ตกแรงมา ลม ช่วยแบบเย็นสบายครับได้พักกันส่วนมาก
นั่งเล่นน้ำ
นอกสถานที่จักหน้อย
นี่มาเบิ่งบรรยากาศ
เอาปลานิลมาเผาครับมื้อนี้ บรรยากาศ
ย้อนเสียงเลยวะ เจ้าซีดเบ็ดอยู่พุ่นเจ้าซีดเบ็ด
ก็เห็นอยู่
ตาตกปลาอะไรครับ อ๋อได้ไหมครับ กำลัง <laughs> โอ้ยมาที่ใด
ดังไฟไว้ถ้าเผาปลาครับ สามก่อนเสา บรรยากาศดีครับ
แค่นกล่องเห็นเบิ่งเนี้ย ตัดหยิบกัน
ย่างอยู่นะ
นี่มาเผาป่าเหี่ยวกับพ่อผ่านเนาะมา
อ๋อ ตั้งใจเอ้ยเขาจังได้แบบธรรมชาติไม่
ตั้งใจแต่ไปไม่ถึง
บรรยากาศรอบๆดีครับ เหมือนมาเลาะหาหม่องใส่บ่วงหนู <laughs> มาพอ มันเป็นสันเป็นฝายน้ำล้นครับ ทางบ้านเฮาก็มาหาตึกแหแล้วนี่ เหมาะบ้าน บ่าวชูรสหาตัดไม้ น้ำมันว่าใสไปเลย <laughs> น้ำใสว่าสิลงเล่นน้ำนี่ นี่หมอหีบมาเอาแบบบ้านๆเนาะครับใหม่ หีบไปเลย ไปพุ่นก็จะต้อง น้ำสีน้อยเทสารเท่านั้นนะ วาง
ยันถึงอยู่ไง จังไดก็วิศวกร
นะ มันยาวโหดว่ะ
หาจังจับพริกง่าย ว่า สั่นเนาะมันสิฮ้อนมือเฮา เดี๋ยวฮะ
ห้อง ซองได้ไหมแล้วก็อีกข้างหนึ่งเอามาประกบ แล้วก็
จัดสัดส่วน
ครับ ไม่หีบดัดแปลงครับนี่ ยืมเอาหีบเล็กมา ใส่ใหม่เลย
เขียมสิเนาะ
หนาค่าเลยครับ มัด บาทเขาเลย ประยุกต์ สิคือบ่คือลองเบิ่งก่อน เฮ้ยมันต้องได้หรอแม่เนาะ
ดับวิศวกร ออกแบบนั่นแหละ
วิศวกะครับ
วิศวกะ
กาวานสิเป็นแบบนี้ล่ะ
คิดว่านะ
งานได้ปลาสิเอิ้น <laughs> สิปลา งานเพิ่นได้ปลาเอิ้นไปไทย เนี่ย
สวยงามตามท้องเรื่อง
ขน่อยมีน้ำบาอยู่บ่
ขน้อยเองมีนามว่า มันห้าง
นะ มันจะจับผิดไง
เห็นยัง <laughs> โอ้เจ้าทินนะ
เฮ้ย
เจอเจ้าทินครับ
ตัวใหญ่ ลอยปลานิ่นเท่าอย่างเลยคุยกันเพื่อน <laughs> ขาบแลน
หมามันตัวนี้ แต่อยาก สิคือวะครับ
ลองเบิ่งเลย
สิคือวะครับ
ยับเขาอีกวะเรื่อง
ยับอยู่คิดว่ากัน
มันคำ พอดีแล้วเนาะ กลับขึ้นไปเอากับไก่พอด
ลักเลขนะครับ
ในการก่อนละ
สุดยอดว่ะ
เกี่ยวมาห้อยได้การ แต่ว่าย่ำยกต้องยกพร้อมกัน สองแรงแข่งขันจักหน่อยครับ
แม่นมันต้อง 1 2 3นะ เจ้าละทงเกียว
ออกมาเป็นสอบเกียร์
ครับ สอบเกีย
เบิกไม่ได้ไหม
แม่น โอ้ข้าว
กินยังเก๊กห้วย ไอ้ยังพูดดัง
ปรับแตงกล่อง
กล่องมาไหมครับให้เราลงตัวบันได เอาน้ำรูปปะ อย่างพด สิบ่เข้มพดวะ <laughs> ใส่ขาวเข้ม
จะบ่ใหม่ไว้
บ่ใหม่อยู่ เอาเที่ยวพริกเอาได้บ้าง
เดี๋ยวนะ
เพื่ออยากกินหนังนะ อันหนึ่งสองสามอยู่วะ <laughs> ใส่ปะ อี
นี่เลยครับ หยับครับหยับ ไป
ในการนะครับเดี๋ยวขึ้นไปย่าง บริไทยได้เดี๋ยวสิจับซอยวาสุรสก่อนนี่ประยุกต์ครับ
ซอยกันยังไง ผมเป็นทำไมวะกูว่า
เจียวพริกเอา
อยู่วะ
อย่างน้อยเอาเคลียร์ทานหน่อยยังไงได้
คือฝากข้านออกไง เอาทางหัวมันสิเอาให้สุกก่อน สุดยอดครับ ต่อไป ย่างไหม หักออกว่าแดงจึ้ง
ทานมาโค้งหมดเลย
มา ก็โอเคเนาะ
นะ
นี่ละ
ไว้ข้าวครับ
ย่างปลา คางห่วย
ก็บ่เอิ้นห่วยหรอกนะ
ปลายครับปลาย
พริกนะครับบ่
น้ำพริกละ
มันดูคอ
ความใจกันจักหน่อย
สวยงาม
ใหม่จักหน่อยครับ ก็เป็นยัง
ไหมไม่พอดีซ้ำ
คือบ่โค้งลงว่ะ
เออมันเป็นน้ำปลาเป็นน้ำตัวมันเอง
มันยังหรอก
นะ
มันดูลักษณะนี้แล้วปล่อยเลย
เชียครับ โอ้ มันแดด กำลังงามเลยสีไหม การนี้ดีกว่า
ตำแก้ว
ด้าน
ตำแก้วครับ
ไม่ได้ตัวเลยลุง
ได้ครับ
ใส่หยังแน่นะ
กระเทียมเขาเลยวะ
ต้องเกี่ยวอะไรต้อง
นี่พริกกระเทียม
เกี่ยวอะไรครับ
ไปสัมผัสเพิ่นนะผม
มาเร็ว
11ครับบ้านเขา เป็นเวลาเลยครับ โขลกพริกกับกระเทียมก่อนครับขั้นแรก
โอ้ ตัวใหญ่น่ากลัวจัง มันกัดไหมนี่ครับ
ไม่ ผมใส่ตาปิดจังหน่อย
อยู่โคราชตรงหัดภาษาโคราชแล้วยังเนี่ยก็แก้ว แก้วสูตรบาวอับ แก้วทั่วตัดครับสูตรบาวอับครับ
เขาบ่ต้องใส่น้ำตาลนะใส่ถั่วตัดเลยใส่นัวเอา
ใช่บ่หากปักทรงปักเสีย พ่อบ่
ว่า เดี๋ยวพ่อก็ต้องใส่น้ำตาล
เอาพวกอุจุ
น้ำลายน้ำ มักคน มักน้ำกับตื้มน้ำเลยครับถ้าไผมัก อีกจังหน่อย ซอยหอมใส่ด้วยกันนะครับ
เสียบ่
จากข้างละซิม
คม บ่
ขม <laughs> ก็สิขมเลยใส่บี
บ่
ใส่หอม เห็นปะ
เอาหน่วยได้ไง โอ้เปียดได้การเลย
เจอถุงขยะเข้า มาเอาต่อ ลืมหลายอย่าง <laughs> ถุงหมกเน่ากับ ลืมเอา ตรงไหน อย่างนั้นบ่ หอมห้อยหนาหน่อยครับ ไอ้ปลาเฮาบ่ใหม่บ่เบิ่งนะ
มันคือปีนขึ้นได้ปะ
ได้บ่น่ะ ไปซอยบ่
มาเนี่ย เอาซอยมันแล้วกันก็ได้บ่ได้ในใบปานใดดอก
<laughs> ใหม่ปานใดจนใหม่ปานใดยังพริก
<laughs> ไม่นิดนึง
นี่ครับเงาผมถ่ายคลิป
อย่าคิดจริงๆนะอย่าแค่
บรรยากาศดีครับ นี่ครับคนหัวล้านครับ บุญกุศลทรงหดงอนต่อกัก
ฟังนั่นกันนี่กัน
ต้องพลิกบ่นี่ได้จังได
เดี๋ยวให้มันทางหัวมันหอมๆไง โอ้ยอันนี้สูงโพดน้ำเลย
ได้บ่
เดี๋ยว ใจร่มร่มใจร่มร่ม จามทางหัวนั่นเลยบ่สุกหางมันสุกข้าวเดียวนั่นเลยหาง ผมเบิ่งสิได้ปะ
บ่เห็นมืด
ก็มือตุ้นย้อนแสง ครับงามเถอะตา
รอป่าสุกย่างมาเล่นสวนครับ ห่างจากผมอยู่บ่ไกล
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับนี่ เรียกต้นหมาบ้าน
เด้หมากมันไหม
อุ้ยดีว่ะ
ต้นยก ใส่ซุ่มมันยำเนาะ
ซุปใส่เห็ดกระด้าง
ต้องหมากน้อยๆ ขนาดครับ ปลอดสารพิษแน่นอน
ครับนี่ไอ้จ้องปอกแจ้งแปง
ใบ โอ้สวนเพิ่นงามติดหวยเลยในการครับ
กลับมาดู
ป้อมตะไคร่ หน่วยพริกไหม เออนั่นพริกกะเหรี่ยงไงเนาะฮะนี่หน่วยขาว
พริกบ้านพริกบ้านพริกแอวเขาไง
บอกว่าคนไทยเอิ้นเขาเอิ้นพริกกะเหรี่ยง
โปติเออแม่นอยู่ โอ้อันนี้ไหม กะเพราการเหลี่ยไหม
กะเพราแดง เผ็ด สวนมันโอ้ได้การครับ ติด ห่วยครับน้ำถึง เป็นยังไง
วัดใหญ่ดิ
ออกได้บ่
ลมเริ่ม เอื่อยจักหน่อยเนาะ
งานล่มเริ่มนิ่งแล้วพารามอเตอร์เริ่มขึ้นได้แล้ว
มาทีแรกลมแห้ง
ลงบ่ได้ดอก
เริ่มแห้งอยู่
ตะวันลับขอบฟ้าเทเลบี้บอกลา
ที่เลยตะกี้ มันยังใส่มันบ่
จักแล้ว
สุดยอด
ติดบ่ ติดติดติดอยู่
เอ้า โอ้ได้การครับ ว่ามันสิบ่ได้กิน
ไป ขี่แล้วครับสีคำพร้อม บ่ได้เตรียมไฟมา
คุณเอาใส่
นะ สุกบ่สุกบ่แหกบ้างนะ
ข้อ
ท้องนี่อ้ายมึงก็ต้องกินนะยานเป็นพยาธิ
อืม นั่นบ่
ซิมมันก่อน
ปลากระซัดบ่คือใส่คำว่าพยาธิ
ยาได้เพิ่นบินขามหัวไปได้เหมือน <laughs> ลงมาอะไรนะ
ครับแนวผมหมัก
เออ
คะน้า
เอา
หมูกรอบ
บ่กินปลาหมูนี่
กินกินกิน
โอ้ยว่ามักขนาด
พักยังก่อน
กระโดน
เกี่ยว
เคี้ยวเพชรดีดีวะ มาของนี่เนาะ
ผักกระโดนกระโดน ไปผักมันหัวอันปิ้งปลาหัวมันต้องมากับผักกระโดน อันนี้ผักกระโดนครับ มาปิ้งปลาปิ้งปลาขาวเนาะปลาขาวหน้าเขาไหม เสียบว่ะ
ไปกินกระแสเพื่อกัน ก็จะปิ้งสุก
กาดดีครับ
เสียงวาวธนู น้ำตัดสายวาววะฮะ ไกลๆนี่
หาเห็ดของเขาตัวที่สวนชาติเขา
เขาก็อาจสิรักมากกันก็ได้
กิน
เกี่ยว
เอาผู้ถือลูกมากินเนี่ย
ต่อให้
อืม
ปุ้นอะโลเท่าไหร่ปุ้นอะ
อืม
ดึงออกนะ เห็นไหม
มันก็ขายอัน
อืม
ขายทอดยากนะ13 บาทนะ
รถมันมาอะไรปะล่ะ
ได้
กินได้ปะเนาะ
โอ้ เป็นไง
เอาไป
ทำตะเหลียว
อันมาขี่อย่างน้ำหวยยังบอกคือที่เขานะมันเนาะ มักเผ็ดครับใส่น้ำจิ้มสองเทื่อเลย ปลาใส่สองสั้นกันการรั่วซึม
สองซับบ่
สั้น สั้นเล็กหน่อย ล้มปากว่าน้ำมันเฮ็ดพะโล้โหด
กินสองรอบเด้ คำหนึ่งกัดคำหนึ่งกินโมมตาม กินออกด้วยตาสวยออกว่าเฮ็ดจังได
มาเขาเลย
เสียไป ทำตาเหลียกได้นี่ ครับทำตาเหลียก อืม
หัวสินะ
แต่ปลาครับพูดได้แบบนี้
อืม
หัวคือลานแต่
อืม
ตัวต่อไปมันเต็มปาก
อืม ตัวแซ่บครับ อืม กรอบดี
ไปคำหนึ่งไปคำหนึ่งเดี๋ยวตั้งกล้องให้ ยาวใส่หลายเลยครับ โอ้มันกลางนะ
สวนเจ้า
เอิ้นมันเขา
เจ้าได้ขี่รถออม
ขออภัยด้วยครับ <laughs> ขวางดังกับเจ้าของ ชอบมันดังกล้องยังกินห้องกัน
เนาะ
คือลากมันสิลากกันหม่องไหนวะ ก็ต่ำยังไง
สงสัยยัง
บอกเวียนก็บอกว่าคันลากเขาให้กดในระบบ ตอนนั้นที่โผล่แงกออกมาอย่างเงี้ย
เขาว่ามึงนั่น
รับปากบ่ได้
ตกเตียงแม่ก็สิก๋วยเตี๋ยวปะ
อืม
บ่แล้วกินเส้นนี่นะ กินกินนะมีโอกาสกินให้กิน ไปเบายังรู้
บรรยากาศดีแห้งครับ ยามแลง
บ่มักปานใดที่คนเว้าใส่เนาะ กินไปยามมีโอกาส
ว่ะ
หยัง
ผู้ใดบ่ใส่
<laughs> ข้างหัว
อ่ะเบิ่ม
อยากอยู่
ผมบอก มันสิบ่แซ่บหรอกตัว เนาะ
อืม
ความหอมด้วย เรื่อย
ไม่
ๆ
พักหัว
กินยำได้ก็แซ่บนะเอาไปนี่
อืม ครับ อืมกรอบอยู่
เดี๋ยว บอกตายถึงใจคำ
อืม
ก็เถื่อนน้ำตาลนี่แหละ
ทุเรียนบ่
อืม ขอจะเล่นยืมเดี๋ยวว่า
อืม
กินแบบ
อากาศดีครับแต่เว้นน้ำมันตกดิน
ยอดแสงหลังจากเวลาผ่านไป เผลอแป๊บเดียวครับ คือเถ่าไว้แต่สู
ข้าวครับข้าว ข้าวเดียวเบิด
ผมแม่เสร็จนะผม ปลาตัว
สร้างบ่เหลือกินปลากับบ่เอือ
ปลา ปลาตัวโลครึ่ง
เขาขี่หลาดตะเวนตัวเห็นว่ามันสีเข่าเหรอ มันขี่เหลียวเขาปั๊บมาเนาะ
มันหลงทางบ่หันลืมข้าว ข้าคุยโทรศัพท์ เกี่ยวห้องเบิด พักเกลือจังหน่อยครับ แสงสวยๆเอานะตีนกาลงนะ โชว์โชว์โชว์ ขี้โพครับ กรุณาเก็บพุงด่วน
นักกีฬากินข้าวแซ่บครับ
<laughs> แสงสวย
เฮ้ยเก็บของเฮา
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลา
จะบอกยังบอกหนอ
โอ้ บ่เคยเบิ่งบ่เด็กหน่อย อันลูลูลาลานแหม
โอ้โปร่างสะออนนั่นน่ะ ก็รู้ดูล่าลากับโปร่างสะออน
ก็บ่แก้ให้กูแน่เนาะตกขอบได้เหมือนกัน
กระจักเลย <laughs> ก็รู้กูกับมาตรงๆเนาะ
เอานะเอานะ น้ำ
นี่เบิ่งผมเห็นเลยเบิ่ง
มือลงดีๆแม่เนาะ
โอ้เป่าอีแตกเลย โอ้สิว่าผมเป็นบ้า
โอ้แสงสวยครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลากกันไปเลยแสงสวยๆเลย เสียงนกฮ้องพร้อม